กิจกรรม การลดพลังงานไฟฟ้าของโรงเรียนสีคิ้วหนองหญ้าขาว เราจะช่วยกันลดพลังงานไฟฟ้าในโรงเรียนได้อย่างไรคะ เรามารู้จักวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าง่ายๆในโรงเรียนกันค่ะ 4 ป.ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในโรงเรียน
4 ป ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในโรงเรียน
ปที่1ปปิด
ปที่2ปปุด
ปที่3ปปรับ
ปที่4ปเปลี่ยน ปที่1ปปิดก็คือปิดไฟเมื่อไม่ได้ใช้ เช่น สวิตช์ไฟ แอร์ พัดลม หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ค่ะ
ครูก็สอนเพียงเท่านี้ให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปรับประทานอาหารกลางวันได้ค่ะ
นักเรียนความเคารพ ขอบคุณค่ะ กินอะไรอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออก๋วยเตี๋ยวประการเส้นเล็กเนาะ
ไปเลย
ไปเดี๋ยวคิวไหล เอาเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ก่อนจะออกจากห้องเรียนอย่าลืมปิดไฟด้วยนะคะ พัดลมก็ต้องปิดนะคะ
ปที่2ปปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เช่นทีวี เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เป็นต้น เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วหรือดูหนังเสร็จแล้ว อย่าลืมปิดทีวีด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมปลดปลั๊กไฟด้วยนะครับ
ปอที่ 3 ปอปรับก็คือปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้อยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส หากอยู่คนเดียวให้เปิดพัดลมและหน้าต่างจะช่วยให้ประหยัดค่าไฟได้มากเลยทีเดียวครับ ปรับอุณหภูมิแอร์ขึ้น 1 องศาจะช่วยให้ประหยัดค่าไฟได้มากเลยทีเดียวครับ
ปที่ 4 ปเปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ค่ะ เปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากเบอร์ 5 เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าและลดค่าไฟในโรงเรียนค่ะ
หนึ่งมือ
หนึ่งใจ
ช่วยกันประหยัดไฟ
เพื่อโรงเรียนของเรา
ขึ้น 1 องศาจะ
พอแล้วจัง
ปิด